ภัยเงียบ ใต้สายน้ำไทย เมื่อปลาบัตเตอร์และมายันรุกรานธรรมชาติ ในขณะที่สายตาของสังคมกำลังจับจ้องไปที่ ปลาหมอคางดำ ตัวร้ายที่รุกรานระบบนิเวศไทย แต่นั่นไม่ใช่ภัยคุกคามเพียงตัวเดียว ยังมีปลาหมอบัตเตอร์ และปลาหมอมายัน ที่กำลังค่อยๆ กลืนกินชีวิตปลาพื้นถิ่นไปอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครตั้งคำถามมากพอ ทำไมเหตุผลอะไรที่ทำให้สองชนิดปลานี้กลายเป็นภัยคุกคามแห่งระบบนิเวศไทย และทำไมเราจึงยังปล่อยให้สถานการณ์นี้ดำเนินไปโดยไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจัง ปลาหมอบัตเตอร์ ตัวร้ายจากแอฟริกา ปลาหมอบัตเตอร์ตัวร้ายที่มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาตะวันตกกำลังระบาดในหลายแหล่งน้ำของไทย เช่นเขื่อนสิริกิติ์อุตรดิตถ์และเขื่อนศรีนครินทร์กาญจนบุรีปลาชนิดนี้มีนิสัยดุร้ายกินได้ทุกอย่างตั้งแต่ไข่ปลาลูกปลาจนถึงสัตว์น้ำขนาดเล็กทำให้ปลาพื้นถิ่นเช่นปลาแรดและปลากรายลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่อง ปัญหาหลักมาจากการนำเข้าปลาชนิดนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยบางรายอ้างว่าเลี้ยงเพื่อขายเป็นปลาสวยงามก่อนที่จะหลุดออกสู่แหล่งน้ำธรรมชาติแม้ว่าปลาหมอบัตเตอร์จะอยู่ในรายชื่อสัตว์น้ำห้ามนำเข้าส่งออกเพาะเลี้ยง แต่การบังคับในทางปฏิบัติยังไม่เข้มแข็งพอทำให้ปัญหานี้ยังคงคงเกิดขึ้น ปลาหมอมายัน ผู้รุกรานจากอเมริกากลาง ปลาหมอมายันมาจากลุ่มน้ำแอตแลนติกตอนกลางของอเมริกากลางเช่นเม็กซิโกเบลีซและฮอนดูรัสปลาชนิดนี้สามารถเติบโตได้ทั้งในน้ำจืดและน้ำกร่อยมีนิสัยหวงถิ่นกินลูกปลาและสัตว์ขนาดเล็กทำให้ระบบนิเวศในแหล่งน้ำที่ปลานี้อาศัยเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วรายงานล่าสุดพบว่าปลาหมอมายันระบาดในหลายจังหวัดภาคกลางและภาคใต้เช่นสมุทรสงครามนครศรีธรรมราชและสงขลาโดยเฉพาะในแหล่งน้ำเชื่อมต่อทะเลซึ่งเป็นระบบนิเวศที่เปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงของชนิดพันธุ์อาจมาจากการลักลอบนำเข้าเพื่อเลี้ยงในระบบปลาสวยงามหรือหลุดจากฟาร์มเผา และเลี้ยงทดลอง ทำไมเราจึงปล่อยให้สถานการณ์นี้ดำเนินไป คำถามที่น่าสนใจคือทำไม เอ็น จี โอ และกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับปลาหมอคางดำจึงไม่หันมาสนใจต้นตอของปลาสองชนิดนี้ทำไมการลักลอบเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำห้ามนำเข้าจึงยังเกิดขึ้นซ้ำๆแม้ว่าจะมีบทลงโทษชัดเจน และที่สำคัญภาครัฐมีระบบตรวจสอบจริงจังเพียงใดต่อโครงการที่ได้รับอนุญาตหรือการส่งออกสัตว์น้ำห้ามเพาะเลี้ยง สิ่งที่เราควรทำ หากเราไม่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ปัญหาสัตว์น้ำต่างถิ่นในไทยก็จะไม่มีวันสิ้นสุดเราต้องมองภาพรวมของระบบควบคุมทั้งห่วงโซ่ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางจากการลักลอบนำเข้าการเพาะเลี้ยงไปจนถึงการส่งออกหรือหลุดสู่ธรรมชาติมันเป็นเวลาที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ปัญหาและมองให้รอบด้านเลิกพุ่งเป้าเพียงปลาหมอคางดำแต่ต้องเลือกมองปัญหาให้รอบด้านเพราะหากไม่มีการจัดการอย่างจริงจังการเพิกเฉยในวันนี้อาจกลายเป็นความสูญเสียของระบบนิเวศน้ำไทยในวันหน้า คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดว่าทำไมปัญหาสัตว์น้ำต่างถิ่นในไทยยังคงคงเกิดขึ้น ภาครัฐและ เอ็น จี โอ ควรมีบทบาทอย่างไรในการแก้ไขปัญหานี้ คุณมีแนวทางใดในการป้องกันการระบาดของสัตว์น้ำต่างถิ่นในอนาคต